สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เวลาห้าโมงครึ่งครับ ห้าโมงครึ่งครับ มาอัปเดตข้าวนาโยนให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ อายุสามสิบมื้อครับ เอ่อสามสิบวันผ่านไปครับ ประมาณนี้ครับ เอ่อมื้อนี้ตอนเช้าที่ผ่านมาผมเพิ่งให้ปุ๋ยไปครับ เป็น เป็นปุ๋ยทางใบเนาะครับเนาะ อ่าบ่เป็นปุ๋ยดอกครับ เป็นอันเขาห้องอย่างไร อาหารเสริมครับ อาหารเสริม อาหารเสริมพืชว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นสารอะมิโนกับไคโตซานครับ ผสมกัน ได้ฉีดพ่นทั้งใบไปเมื่อเช้านี้ครับ ครั้งแรกครับ เป็นเทื่อแรกที่ให้ปุ๋ยไปครับ ให้อาหารไป รอติดตามกันครับพี่น้องว่าสิเป็นจังได ผมมักทดลองอะนะ <laughs> อันใดว่าดีที่เพิ่นเคยใส่กันว่าดี ผมก็ลองสั่งมาใส่เบิ่งกันล่ะครับ สั่งมาชุดหนึ่งกะ พันสองบ่ครับ พันสองครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าบาท พันสองทีพันสองแล้วครับ เป็นสารอะมิโนกับไคโตซานครับ ผสมกัน ฉีดพ่น พันสองนี่ ถ้าซื้อปุ๋ยนี่ได้สอบเดียวได้พี่น้อง ถ้าซื้อปุ๋ยมาใส่นี่ได้สอบเดียวแล้วก็ใส่ได้ครั้งเดียวครับ แต่ว่าตัวที่เป็นอาหารเสริมนี่ สามารถผสมน้ำแล้วมันใส่ได้สามถึงสี่เทื่อมันนะครับ สามสี่รอบมันนะครับ เขาบอกว่า ทุกสิบห้าวันสิบ สิบถึงสิบห้าวันว่าซั่น ให้ฉีดพ่นประมาณนี้ครับ ที่ผมอ่านเบิ่งข้างฉลากเขาเนาะครับเนาะ ก็จะลองใส่เบิ่งครับว่าสิเป็นจังได ก็สิประมาณสิบ สิบมื้อนี่แหละครับ ผมก็สิฉีดอีกรอบนึงครับ ฉีดจักสามรอบนี่แหละครับ ตามสถานการณ์นะครับเนาะ ก็ต้องเบิ่งก่อนว่าน้ำจะขึ้นมาบ่หรือจังได ถ้าน้ำยังบ่ขึ้นมาจะเป็นลักษณะนี้อยู่ก็ฉีดพ่นตามที่ฉลากเขาแนะนำมันนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ มาอัปเดต เขาอายุสามสิบมื้อครับ เดือนหนึ่ง หนึ่งเดือนเต็มครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เขานาโยนครับ เขานาโยนเขา อุปกรณ์อยู่ทั้งรถยังไม่ได้เอาลงเลยครับตั้งแต่เมื่อเช้าพุ่น <laughs> อุปกรณ์ฉีดพ่น <laughs> นี่ครับมุมนี่ครับ ถ้าพี่น้องจำได้จะจะเกิดเบิ่งวิดีโอผม ที่ผมเริ่มโยนตอนแรกนะครับ มุมนี้นะครับนี่ครับ มุมนี้เลยครับนี่ <laughs> ให้แรกมุมแรกที่ผมเฮ็ดนี่ครับ ที่ผมโยนนี่นี่ครับ นี่เลยครับบ่ได้มีการแต่งเติมหยังครับโยนอย่างใดก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ นี่ครับ ตั้งครับ ตั้งต้นครับ ตั้งแต่กอกำลังเริ่มแตกกอครับผม กำลังเริ่มแตกกอ อายุสามสิบมื้อผมเพิ่งใส่ปุ๋ยนี่ก็ถือว่าซ่าอยู่เด้ครับ ถ้าจะว่าถึงว่านะถือว่าซ่าอยู่แต่ว่าที่นี่มันเกิดอยู่น้ำสภาพอากาศแวดล้อมเขาพร้อมครับ ผมก็เล็งว่ามื้อนี้มันเหมาะสมเหมาะสมสุดละค่อนข้างเหมาะสมสุดละครับ ก็เลยเลือกมื้อนี้ใส่ แต่ก็มีปัญหาหน่อยนึงครับมื้อเช้านี้ผมได้ใส่ได้ ฉีดพ่น อาหารเสริมไปแต่ว่า ตกบ่ายมาฝนตกครับแต่ว่าก็ตกบ่แห้งครับตกหน่อยนึง ตกหน่อยนึงครับ ก็เลยโอ้จังไดเนาะบัดนี้เนาะวะ <laughs> แต่กับบ่เป็นหยังครับผมก็สิปล่อยไปเลยครับนับไปอีกสิบมื้อครับอีกสิบมื้อผมก็ค่อยจะมาพ่นอีกรอบนึงครับ ก็ใส่สารตัวเดิมนะครับคาโตซานกับอันอะมิโนนี่แหละครับ ที่ผมซื้อมาแหละ ลองมึงว่าสิเป็นยังไง เห็น เขาเจ้ารีวิวกันเขาเจ้าใส่กันเขาเจ้าก็ว่าได้ผลผลิตดีนะครับเขาก็อยากลองเนาะ ปุ๋ยกับแพงปุ๋ยสอบหนึ่งพันเอ็ดพันสองมันก็ใส่ได้เทื่อเดียวนะครับ คันจะเทียบกันนะวะแต่อันนี้เขาฉีดพ่นได้ตั้งสามสี่เทื่อก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ครับชุดหนึ่ง แต่ว่าในการ ในการตอบสนองนี่ก็ยังไม่รู้ว่าสิเป็นยังไงครับ แต่เขาก็ เขาก็ว่าแต่กอดีเขาเขียวโดนงามประมาณนี้แหละครับ ก็ต้องลองมึงครับ อ่า พาพี่น้องเขามายางรอเบิ่งนาครับ ยามแล้งอายุสามสิบมื้อครับ เขานาโยนเขาเขียวแล้วครับเลี้ยวไปเขียวแล้วตอนนี้ มีแห้งยาวๆครับ <laughs> หลังจากเขาทุ่มเทเขาเฮ็ดมาแล้วครับเนาะตอนนี้ก็มีแห้งแล้วครับมีแห้งแล้วเป็นจังซี่โอ้ โอเคเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งให้สุดท้ายครับให้ไง ให้ไงให้สุดท้ายเขาให้หลามูครับ ที่ผมได้คาดแล้วก็เฮ็ดไม้โยนไม้เนาะครับเนาะ ให้ไงนี่อายุสิบเจ็ดมื้อครับ สิบเจ็ดมื้ออายุจะหน่อยกว่าชุดนี้ครับเพราะว่าชุดนี้ผมโยนก่อนเนาะโยนก่อนแล้วก็มาถึงน้ำท่วม นี่ครับ คันมาถึงน้ำท่วมนี่โอ้คงจะใหญ่ไปกว่านี้หลายเติบครับผมคิดว่า นี่ถึงน้ำท่วมอยู่สองคืนก็เออก็โอเคครับก็ประมาณนี้ก็พอใจแล้วครับนี่พอใจแล้ว <laughs> เบิ่งมุมบนนี่มันเหมือนจะ เหมือนจะห่างๆบัดหนึ่งครับเบิ่งในวิดีโอ แต่ว่าอยู่หน้างานจริงที่ผมเบิ่งอยู่นี่ผมว่าพอดีนะครับเด้อพี่น้อง บางคนเบิ่งในวิดีโอเนี่ยอาจจะว่ามันห่างนะครับนี่แต่ว่าผมว่าพอดีส่ำนี้ครับ แขนสามต้นผมนี่ครับ เดี๋ยวผมเอามุมต่ำๆให้เบิ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ เลี้ยวไปก็เขียวครับนี่ เขียวครับแถวนี้ผมซ่อมครับ ถึกปูกับหอยเล่นงานก็ซ่อม <laughs> เนี่ยครับถ้าเบิ่งมุมบนๆจังซี่ถ้าเบิ่งมุมถึงจังซี่มันก็สิเหมือนกับว่ามันห่างครับ แต่ว่าอยู่หน้างานจริงนี่อยู่ไฮ่นาจริงนี่ผมเบิ่งผมว่าพอดีแล้วครับ พอดีงาม เดี๋ยวพอดีพอพอดีค่อยเบิ่งอีกตอนนึงตอนผมใส่นี่แหละครับผมให้อาหารทางใบไปแล้วครับว่าสิเป็นจังไดนี่ครับไฮ่ใหญ่ครับบัดนี้ ไฮ่ใหญ่อายุสิบเจ็ดมื้อครับ สิบเจ็ดวันนะครับในไฮนี่ แต่ว่าความเขียวเนี่ยโอ้ทอกันกับรุ่นพี่สามสิบมือนะครับเดือนหนึ่ง <laughs> ทอกันเป๊ะเลยครับ เพอๆอาจจะงามกว่ามากนี่ <laughs> นี่ครับ ฟังนี่ครับนี่ฟังนี่ ฟังนี่สามสิบมือครับนี่ อายุโยนมาได้สามสิบมือครับนี่ กล้าที่เอามาโยนกับอายุสิบสามมือครับ ที่พระไส้โยนเนาะ มือที่ผมมามือที่ผมมาโยนกับอายุสิบสามมือครับ นี่ครับให้ลามูนี่ ทอกันเลยครับพี่น้องนี่ <laughs> ความเขียวเพราะว่าให้นี่เขาให้นี่เขาไม่ได้ถือน้ำท่วมนะครับเนาะมันก็เลยเจริญเติบโตได้เร็วนั่นแหละครับคือว่า พายางไปเบิ่งครับ เบิ่งทงเบิ่งงา ยามแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่หญ้าผมคุ้มไปรอบแรกรู้สึกว่าจะจะบ่อยู่ปานใดครับ หรือว่าเขาเกิดใหม่อีกชุดสองกับบ่รู้ครับ นี่ครับ เริ่มจะมีมาแน่อยู่ครับเริ่มจะมีเริ่มขึ้นมาครับอันนี้เป็นหญ้าหยังกับบ่รู้ครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งอีกก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ที่รู้ๆนี่คือเป็นใบแคบครับหญ้าใบแคบแต่บ่รู้ว่าเป็นเขานกหรือว่าอหย่างบ่รู้ครับหรือว่ากาบขาวกับบ่รู้ครับเดี๋ยวผมเบิ่งอีกทีหนึ่งก่อน เราจะได้หาสารมากำจัดอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับนี่ให้สุดท้ายนะครับเนาะมุมนี้ ขึ้นไปหาข้างเทิงสุดครับ เขียวครับ <laughs> เขียวงามครับมีแห้งเงาๆครับเจ้าของ <laughs> นี่ครับเขานายน สำหรับคนที่ เกษตรมือใหม่คือกันเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งกันลองพิจารณาเบิ่งครับ ว่าเฮ็ดนายนบ่ได้เฮ็ดหยังโอ้อันนี้เป็นหยังเนาะบัดนี้คือเป็นหยังซี่เนาะนี่ถอนรากถอนโคนพร้อมนี่ ถึงหยังเล่นงานหน่อยเนาะปู่บ่เหรอ อืมปู่ด้วยหยังเนาะคือเป็นหยังซี่เนาะ <laughs> นี่ครับ ให้นี่อายุสิบเจ็ดมือครับผม กำลังเขียวงามครับเดี๋ยวเอามุมต่ำๆมันก็สิเป็นตะเบิงจักหน่อยหนึงนี่ครับมุมนึงสิครับ <laughs> มุมกล้องมุมนี้ก็โอเคครับประมาณว่าระดับสายตาที่ผมเบิ่งก็ว่างามนะครับซ้ำนี้ครับ ระยะห่างระยะที่อย่างกับผมว่าพอดีครับซ้ำนี้มันเป็นน้าท้ามนะครับมันเป็นน้าลุ่มนะครับเป็นน้าลุ่มก็ต้องห่างไว้จักหน่อยหนึงครับ อันนี้แค่อายุเดือนเดียวนะครับนี่ ก็จะได้เกี่ยวกับพฤศจิกาเนาะครับเนาะอีกจักโอ้อีกตั้งหลายเดือนครับหลายเดือนเติบอยู่เด้ นี่ครับผลงาน ผลงานสารกำจัดหญ้า <laughs> บางส่วน ผมนำมาฉีดมาฉีดพ่นไป อันนี้เป็นต้นผือครับ ต้นผือหรือว่าบางพื้นหรือว่าบางพื้นที่ก็ฮ้องว่าต้นกกบ่ผมก็บ่รู้เนาะบ่มั่นใจปานใดครับ ว่าอยู่แถวบ้านผมก็ฮ้องว่าผือครับ ใบเหลืองครับ แต่ว่าส่วนใบแคบในไฮนาก็ยังมีหลงเหลือครับเดี๋ยวผมต้องจัดการอีกรอบนึง ก่อนที่มันจะบานปลายไปกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะเอาบ่อยู่ อ่าบรรยากาศยามแลงก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องครับ <laughs> ยามแลง หาโมงกว่าเกือบหกโมงครับตอนนี้ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับเนาะพื้นที่ตรงนี้ก็สองไร่สองงานครับสองไร่ครึ่งครับสองไร่ครึ่งไม่เกินสามไร่นะครับผม ตีไว้ก็สามไร่ครับตีไว้สามไร่ซะ เอาตัวเลขเต็มๆไปก็ประมาณนี้แหละครับตีเพื่อไปก่อนเนาะ <laughs> สองไร่สองงานไส้ก้าทั้งเบิดกะร้อยยี่สิบถาดครับ ร้อยยี่สิบถาด สี่ร้อยสามสิบสี่หลุมกับถาดหนึ่ง ที่ไส้ก้าไป ครับ บรรยากาศยามแลงกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฟังเสียงเขียดหน้าห้องไปครับ <laughs> น้ำมาอัดน้ำยามมือแรงมาหาอัดหูหัวนะครับเนาะ ยามมือแรงก็ลงมาทุกมือครับ ลงมาทุกมือลงมาเบิง น้ำหัวน้ำหยังสิครับ เบิงหญ้าเบิงวัชพืช วิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาแค่อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่ง เขานายนอายุสามสิบมื้อว่าสิเป็นจังไดครับ ให้เห็นเห็นกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องครับ <laughs> นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับผม อาจจะเป็นการเป็นวิดีโอประกอบการตัดสินใจของของมือใหม่ที่จะลงจะลงมือเฮ็ดมือทำปีหน้านี่ครับ ว่าโอ้เป็นแต่เฮ็ดบ่นี่ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งครับ นี่แหละครับ ที่ผมลุยมานี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับนายนก็ได้ เข้าใจผมว่าก็โอ้สำนาดำแล้วครับนี่ ป่านนาดำครับ มีเขาเจ้ามาเบิ่งอยู่เด้ครับเขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยมาหาตัวข่อยเถอะดำเอาดอกนี่ซั่นเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นบ่มาเห็นตอนผมโยนเนาะครับเนาะมาเห็นตอนเขาเขียวแล้วก็เออ ก็เลย <laughs> ก็เลยโอ้จักสิวางเนี่ยก็เลยเอาเออเหือไปตามเพิ่นครับ ก็แล้วแต่ผมก็เลยวางสิ <laughs> ก็แนวเฮาโยนเอาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ อายุยี่สิบมื้อ อ่ะครับผม วิดีโอนี่ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เขามารับชมวิดีโอผม ครับ ขอบคุณทุกคนครับ จากใจเลยครับผม จากใจชาวนามือใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ